คลิปนี้จะเป็นคลิป เตือนภัยครับ ซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันครับ ตอนนี้มิจฉาชีพกำลังระบาดเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่ามิจฉาชีพได้แอบอ้างนะครับ เอารูปของผมนะครับ ไปเปิดเฟซปลอมนะครับ แล้วบอกว่าเป็นผม เป็นโน้ต JS นะครับ ไปหลอก ผู้เสียหายนะครับ ไปหลอกเหยื่อนะครับ โดยการพูดคุยตีสนิทนะครับ คุยตีสนิท แล้ว เข้าสู่กระบวนการชักชวนลงทุนนะครับ หรือเป็นให้โหลดแอปอะไรต่างๆนะครับ เพื่อหลอกเงินของเรานะครับ ต้องเตือนภัยนะครับ ก่อนจะโอนเงินให้ใคร ก่อนจะโหลดแอปอะไรยังไงนะครับ เช็คข้อมูลให้ดีนะครับ และมันมีถึงขั้นใช้ AI นะครับ ซึ่งบางทีผู้เสียหายเนี่ยอยากรู้ว่าเป็นผมจริง ๆ หรือเปล่า ก็ทำการโทรนะครับ โทรวิดีโอคอลหรือว่า วิดีโอเข้าไปหานะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับจะมี AI นะครับ ซึ่งจะเป็นหน้าตาเหมือนผมเลยนะฮะ แล้วก็เป็นปากขยับได้นะครับ ซึ่งมันน่ากลัวมากๆครับ เพราะฉะนั้นเลยมาเตือนภัยนะฮะ ว่าอย่าหลงเชื่ออะไรโดยง่าย อย่าโอนเงินโดยง่ายนะครับ เพราะ J.S.Racing Wheels เราเนี่ยขายล้อยางโช็คเบรกของแต่งรถเท่านั้นนะครับผม แล้วบัญชีของเราก็เป็นบัญชีบริษัท J.S.Racing Wheels เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นบัญชีอื่นนะครับมิจฉาชีพล้วนๆนะครับ เรามีที่เดียวนะครับ สาขาเดียวนะครับ J.S.Racing Wheels บางบัวทองนนทบุรีเท่านั้นนะครับ ไม่มีสาขาอื่นเลยนะครับ มิจฉาชีพจะต้องแอบอ้างชอบแอบอ้างว่าผมมีสาขาอยู่ตรงนู้น มีสาขาอยู่ตรงนี้ หลอกผู้เสียหายมาลงทุน ซึ่งตอนนี้มีผู้เสียหายจำนวนมากนะครับ ที่หลงกลเหยื่อนะครับหลอกโดนหลอกโอนเงินนะครับ ในแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ซึ่งบางทีผู้เสียหายเหล่านั้นเหยื่อเหล่านั้น ทักมาหาผมซึ่งเป็นตัวจริง บางคนทักมาว่าผมต่อว่าผมต่างๆนานาว่าผมไปหลอกเงินเขา ซึ่งมันไม่ใช่นะครับ บอกเลยฮะ ผมไม่หลอกเงินใครครับ ผมทำมาค้าขายสุจริตครับ ไม่ใช่มิจฉาชีพครับ เป็นตัวจริงชัดเจนครับ ผมโดนแอบอ้างครับ เอารูปผมไปแอบอ้างเปิดเฟซชื่ออะไรตั้งหลายอย่างนะครับ เพราะโลกทุกวันนี้มันสามารถ เอาหน้าใครก็ได้แล้วก็ไปเปิด Facebook นะครับ แล้วก็สามารถเช็คอินในที่ต่างๆ ได้โดยที่เรายังอยู่อีกสถานที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นไตร่ตรองให้ดีก่อนจะโอนเงินให้ใครครับผม อย่าลืมนะครับ สติของเราสำคัญที่สุดนะครับ โอเคฮะ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ